สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ แม่หมออ้อยนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่ Eight of Pentacles Eight of Pentacles ไพ่หนึ่งเหรียญ ไพ่ใบนี้มีมือยื่นออกมาจากกลุ่มเมฆถือเหรียญทองศักดิ์สิทธิ์ไว้ ข้างใต้รูปเป็นสวนที่ตกแต่งดูแลไว้เป็นอย่างดี ซึ่งเป็นเครื่องหมายของรางวัลที่เราได้รับจากการทำงานหนัก เหรียญศักดิ์สิทธิ์มีความเกี่ยวข้องกับธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุของร่างกาย สิ่งของและทรัพย์สินทางโลก สถานภาพทางสังคมและความสำเร็จ รวมทั้งความมั่นคงทางการเงิน หรือความมั่งคั่งร่ำรวย รูป S เป็นเครื่องหมายของการเริ่มต้นที่ดีในการลงทุนทางธุรกิจ นอกเหนือไปจากนี้ยังหมายถึงลาภที่เป็นเงินก้อนโต ค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube ดูดวงกับแม่หมออ้อยชาแนลไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ